ใหม่เลย นะ ไปได้
สวัสดีค่ะ
ไอ้ผู้รู้ตัวอยู่
ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆ คุณยายทำคลิปตอนเช้า
โอ้ มาป้านี่ใส่ ผิวพรรณงาม
เป็นของสวยงามมาจาก
เดี๋ยวสะอาด
หลุดจำนำนะคะ หน้านางวันนี้ได้หน้านางค่ะ คุณยายจะหยิบยกขึ้นเลยเนาะ
อ๋อ
เป็นลายนาคีค่ะ วันนี้คุณยายติดลายนาคีมาเยอะนะ
เดี๋ยว
ค่ะลายนาคีค่ะ อ่า จ้ะเป็นลายนาคี ค่ะเป็นหน้านางนะคะ ลายนาคีหน้านางค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนาคีค่ะ คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะ นาคีไม่ ก็เปรียบเสมือนนาคีคือพญานาคนะคะ
เรื่องนะ
แต่ไม่ใช่ลายพญานาคนะ แต่นางเอกหนังเรื่อง นาคียาย่าใส่ลายนี้เขาก็เลยใส่ให้เป็นว่าลายนาคีค่ะ หน้านางหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะผ้าหน้านางค่ะ
ใส่พี่น้องใส่
ค่ะ ลายนาคีสวยงามมากค่ะ
ใส่ คนว่านี่กับแม่นี่พยากับแม่นี่เลยครับแต่ว่าผมดื่มไปแบบมันมี
ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะถ้าคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะ วันนี้ไล่ลายนาคีมาสามผืนนะคะ ไม่รู้ว่า ทางโน้นจัดให้ยายยังไงนะคะ ทางหลุดจำนำนะคะ จัดส่งมาให้ยาย
ต้องมาเก็บเลยเนาะ
ค่ะ เป็นแต่ลายนาคีนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ เขียวผืนนี้
ใส่แล้ว มันสิมีดินเสียอยู่ในใส่ มันกับแกงมันสิมันสิผม
ค่ะผืนนี้เป็นเขียว เป็นหน้านางนะคะ ลาย
อำลำไปเลยแหละมันกับแก้วเรามาถือใส่
ลายเต่าน้อยค่ะ เขาเรียกว่าลายเต่าน้อยค่ะ
เย็นในใส่มันกับผมอำลำไปเลยแหละครับเป็นประหยัดอะเอาไงซะแค่
ค่ะ ลายเต่าน้อยค่ะสวยงามมากค่ะ
ย่างดี
ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ มีความหมายนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ เป็นลายนาไอลายเต่าน้อยนะคะ เป็นหน้านางค่ะ
เพิ่นว่าโอ้เพิ่นของเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งอันมวยเพิ่น
ค่ะ เขียวเหนียวซับสวยงามค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ สามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ สวยทุกผืนสดใสทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ ถ้าคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม หลุดจำนำนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ เป็นนาคีไอลายหน้านาไอเป็นผ้าหน้านางนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนท่านดูเอานะคะ คุณยายก็ บอกไม่ถูกนะคะว่าท่านสวยผืนไหนค่ะ คุณยายรู้แต่ฝ่ายประชาสัมพันธ์บรรยายให้พี่น้องได้ดูนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะ หน้านางสามตะกอค่ะ เชิงล่างเชิงบนค่ะ เสริมทรัพย์เสริมมงคลด้วยช้างน้อยนะคะ ช้างน้อย ฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านมาเยอะๆนะคะ สวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ ทำไมเขาจัดนาคีมาให้ยายจังเลยวะ ยายก็แก้มัดออกก็เห็นแต่ลายนาคี คุณยายไม่ได้เป็นเรื่องนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเยอะคุณยายไม่ค่อยเข้าไปที่ร้าน ส่วนมากคุณยายโอนตังให้เขาแล้วเขาก็ส่งมาให้ที่บ้านเป็นแฟลชเคอรี่ส่งมาให้ค่ะ ค่ะ นาคีนะคะ ผืนนี้ก็ติดนาคีอีกนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ ออกโทนสีเขียว เขียวเหนียวซับค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ขาวงาช้างค่ะ ขอศิลามณีค่ะ ขอก้นหอย ขอเสือขอก้นหอยค่ะ ราคาหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ เป็นขาวงาช้างนะคะ สวยมากค่ะ ขาวงาช้างนี่เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นลายขอก้นหอยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ โดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนคำว่าผ้าไหมของคุณยายมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะผ้าไหมนี่ คนสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เข้าไปอีกสวยเพิ่มเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายไหนก็สวยนะคะหยิบออกมามีแต่ลายสวยๆนะคะเป็นขาวงาช้างค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เสริมสิริมงคลด้วยช้างน้อยนะคะ ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็ขอนะคะเป็นลายขอเจ้าค่ะ ค่ะขอเจ้าสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม หลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำนะคะ ค่ะหน้านางค่ะผ้าหน้านางค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ โดดเด่นทุกผืนค่ะสีหวานสวยมากค่ะ งามทุกผืนนะคะ ทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้ามือสองนะคะเพราะว่า ถ้าวันไหนไม่ได้ลงผ้ามือสองคุณยายก็ลงผ้า ค่ะออกคลิปผ้าหลุดจำนำนะคะ นี่ก็ขาวงาช้างค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะขาวงาช้างนะคะ สวยมากค่ะช้างชูธงเป็นขาวงาช้างค่ะเป็นหอฉัตรนะคะ คุณยายกำลังเห็นนะคะแก้มัดออกคุณยายกำลังเห็นนะคะ ค่ะ ช้างชูธงนี่คือความชัยชนะกลับมานะคะเป็นช้างค่ะเป็นภาพช้างชูธงนะคะและหอฉัตรข้างบนค่ะ สวยมากค่ะเป็นขาวงาช้างค่ะผืนนี้ค่ะ หน้านางนะคะ คุณยายกำลังเห็นนี่แหละคุณยายก็ ก็ แก้มัดออกก็ไม่ได้ดูนะคะคุณยายก็หยิบยกขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะสวยค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นรูปขาวงาช้างค่ะแล้วก็เป็นช้างชูธงชัยชนะนะคะและหอฉัตรค่ะสวยค่ะมีความหมายมากนะคะ เป็นลายที่มีความหมายนะคะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ ชัดเจนมากค่ะสวยงามทุกผืนนะคะ คุณแม่บวรรักผ้าไหมมือสองไอ้หลุดจำนำนะคะคุณยายขออภัยค่ะ ติดพันปากมือสอง ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองหลุดจำนำนะคะ ทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะเป็นหลุดจำนำค่ะราคาหลุดจำนำจะอยู่ที่พันเก้านะคะ ถ้าไม่หลุดจำนำผ้าพวกนี้อยู่ที่สองพันห้า สองพันเจ็ดค่ะ ค่ะราคาเบาอยู่นะคะราคาหลุดจำนำอยู่ค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ คุณยายน้อมรับตอบทำไลน์ทุกท่านค่ะ ศูนย์แปดห้าหกห้าหกศูนย์หนึ่งแปด ไอ ดี ไลน์ของคุณยายนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ